คำเสริมบอกอาการนะ นะ 动แปลว่าเคลื่อนไหวนะไทแปลว่าอาการ动态แปลว่าอาการนะ助词แปลว่าคำเสริม动态助词คือคำเสริมบอกอาการ คำเสริมบอกอาการก็จะมีอะไรบ้างก็จะมี了着过อย่างเนี้ย了ก็คือแล้ว着ก็คือทำอยู่过คือเคยอย่างเนี้ย吃了กินแล้ว吃着กินอยู่吃过เคยกิน พวกนี้ก็จะอยู่ หลังกริยาเสริมเข้ามาบอกอาการ การกระทำก็คือบอก tense นะก็คือเที่ยวที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วที่เราพูดถึงตรงนี้ เราเคยพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง tense ภาษาจีนใช่ไหมก็คือคำเสริมพวกนี้แหละพวกนี้จะอยู่ใน กลุ่มคำเสริมเมื่ออยู่ในกลุ่มคำเสริมเวลาออกเสียงก็ต้องออกเสียงเบาไม่มีวรรณยุกต์เห็นไหม了着过จะไม่มีวรรณยุกต์เพราะว่าเขาเป็นคำเสริมเขาไม่ใช่คำหลัก ก็เหมือนเราซื้อที่ผู้ประจำประจำก็คือว่าภาษาไทยกับภาษาจีนมาเป็นคำโดด หนึ่งคำหนึ่งความหมาย เวลาพูดถึง tense ภาษาจีนก็คือเสริมคำเข้าไปเสริมคำเข้าไปก็คือหลังกริยาเสริมเข้าไม่ได้เปลี่ยนรูปของกริยาคำนั้น เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าคำเสริมเพราะฉะนั้นคำเสริมพวกนี้อยู่ในภาษาอังกฤษจะไม่มีนะจะอยู่ในภาษาไทยกับภาษาจีนนะเป็นคำเสริมที่เสริมเข้าไป เพื่อบอก tense เพื่อบอกความรู้สึกเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือบอกอาการการกระทำนะอันที่หนึ่งก็คืออ่านว่าละละก็คือแปลว่าแล้ว เอ่อ学了เคยเรียนแล้วอาทิตย์ที่แล้วเคยเรียนแล้ว学แล้ว学了เอ่อเคยเรียนแล้ว看了ดูแล้วหนังเรื่องนี้เคยดูแล้วนะ吃了เคยกินแล้วกินแล้ว อย่างเนี้ย来了มาแล้ว อย่างเนี้ยก็คือว่าละตรงนี้ก็คือแล้วอยู่หลังกริยานะ ตัวที่สองก็คือจะจะเสียงเบาตรงนี้แปลว่าอยู่แปลว่าอยู่学着กำลังเรียนอยู่เรียนอยู่นะ吃着กินอยู่看着ดูอยู่อย่างเนี้ย ก็คือว่าเป็นการที่听着ฟังอยู่อย่างเนี้ยเป็นการที่ continue ต่อเรื่องการฟังอยู่เป็นการบอกถึง continue ตรงนี้ก็คือ บอกเสียงเบาคำว่าเจอตรงนี้แปลว่า อยู่ตรงนั้นทำอยู่อย่างนั้นอยู่หลังกริยาเป็นคำเสริมบอกอาการนะเขาเรียกว่าเจอตรงนี้แปลว่าอยู่นะตัวที่สาม กัว กัวแปลว่าเคยนะกัวคือเคยผ่านไปภาษาจีนถ้ากัวแปลตรงๆแปลว่าเคยผ่านไปแต่ในที่นี้แปลว่าเคย นะอ่า看过เคยดูหนังเรื่องนี้เคยดู去过เคยไปปักกิ่ง去过ปัก去过北京อ่าเคยไปปักกิ่ง去过中国เคยไปเมืองจีนมา去过นะ吃过เคยกินเคยทานอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น过ตรงนี้ไว้หลังกริยา บอกถึง การกระทำที่สมบูรณ์เกิดขึ้นแล้วแต่เคยปฏิบัติแล้วนะพวกนี้เป็นคำเสริมบอกอาการนะคือภาษาจีนเรียกว่า动态助词เดี๋ยวสักครู่เราก็ใช้หนังสือเล่มนี้ เราก็จะมาฝึกการสนทนา ว่าสนทนาชีพสนทนาในเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนี้ เวลาไกด์เราพูดอย่างนี้เอ่อผู้นี้พูดอย่างไรมันจะพูดผู้ใช้ก็อย่างไงนะ你去过普吉岛吗เคยไปภูเก็ตไหม我去过นะเคยไป你吃过榴莲吗คุณเคยกินทุเรียนไหม我吃过นะ我没吃过ฉันไม่เคยอย่างเนี้ย我没吃过山竹อ่าอย่างเนี้ยไม่เคยกินไม่เคยกินมังคุดนะคุณจีนหลายคุณมาบอกโอ้มากินที่เมืองไทยเลยอย่างเนี้ย นะ เพราะฉะนั้น过ตรงนี้ก็คือเคยเจอละพวกนี้เป็นคำเสริมบอกอาการเราจะไว้หลังกิริยาบอกอาการออกเสียงปังนะเดี๋ยวสักครู่เราจะมา